ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของ Piewsuay อีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าไปทำงานกันค่ะ ซึ่งวันนี้เปียวจะแต่งหน้าด้วยคุชชั่นค่ะทุกคน ปกติแล้วเปียวจะชอบลงผิวหน้าด้วยครีมรองพื้นต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเปียวจะมาลงผิวด้วยคุชชั่นนะคะ แล้วเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของคุชชั่นตัวนี้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับผิวหน้าของเปียว อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่สาวๆจะขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการลงครีมกันแดดค่ะ วันนี้นะคะเปียวก็จะใช้เป็นครีมกันแดดของตัวนี้เลยค่ะ Mizumi ยู วี Water Serum ตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ไปเลยลงไปที่บริเวณผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นครีมกันแดดที่เป็นเนื้อเอ่อค่อนข้างที่จะแบบเป็นน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นเซรั่มซึ่งจะซึมเข้าผิวของเราได้แบบไวมากนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะพอเวลาเราลงไปแล้วนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวให้ดูสว่างขึ้นในหนึ่งระดับนะคะเพื่อนๆ โอเคทุกคน และคุชชั่นที่เปียวได้พูดถึงอยู่นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Killcover ตัวนี้นะคะเป็นของ Made in Korea นะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ เอ้ย พี เอ สาม บวกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ จากเกาหลี ซึ่งยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ทดลองใช้ไปด้วยกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเริ่มแกะเลยเนาะ นี่นะคะในตลับของเขาจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นกระจกติดสติกเกอร์มาให้นะคะ ตัวนี้เป็นพับคุชชั่นนะคะ พับคือแบบว่าดีมาก คือเพื่อนๆคือนุ่ม นุ่มแบบ นุ่มแบบเลิศเลยแหละนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเบลจะลองแกะเจ้าตัวพลาสติกที่คลุมออกนะคะ จะเป็นสีนี้เลยนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะใช้พับคุชชั่นของเขานะคะ จิ้มลงไป วอร์มก่อน โอเค โอเค ลง อืม สีดีเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวจะลงให้ดูไปก่อนหนึ่งข้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่า เครื่องสำอางเกาหลีอะจะแบบว่าไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยอินเท่าไหร่แบบว่าเขาเหมือนกับเอาผิวหน้าของเราแบบไม่ค่อยอยู่อะทุกคน เออเบลก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยชอบใช้นะคะ แต่ว่าพอดีว่าได้ตัวนี้มานะคะ ได้มาแบบหลายรุ่นมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะ บิวบริเวณ ใต้ตานิดนึง
เดี๋ยวเปียวจะปล่อยให้เขาเซตไว้สักพักหนึ่งแล้วเปียวจะลงล็อกเอ้ยเปียวจะลงแป้งนะคะ หลังจากที่เปียวได้ปล่อยให้เจ้าคุชชั่นเซตตัวไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แป้งที่เปียวจะใช้บล็อกผิวของเราวันนี้นะคะ นั่นก็คือแป้งเจ้านางตัวนี้เลยนะคะ แป้งฝุ่นเจ้านาง Diamond Translucent Powder นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเปียวจะลงเซตผิวไปด้วย เพราะว่าถ้าสาวไทยอย่างเราไม่ลงเซตผิวไปด้วยเนี่ยทุกคนไปคิดว่าไม่น่ารอดนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนของการ ลงแป้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเบลก็จะแต่งหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคค่ะ contour วันนี้นะคะเบลจะใช้เป็น blush on ของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ สีจัน blush ตัวนี้จะเป็น blush of the day นะคะเบลจะเอามาใช้เป็นเอ่อ shading นะคะ แบบนี้เอามา warm ตรงหลังมือแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลงไป
เพื่อนๆอาจจะคิดแบบว่าเอ้ยทำไมแบบแบบแต่งหน้าไปทำงานแบบจัดจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่า <laughs> ไปคิดว่าเป็นปกติ <laughs> แต่ไปชอบแบบแต่งหน้าแบบให้มันแบบชัดๆเข้มๆเพราะอะไรคือหนึ่งคือแบบว่าเราเป็นคนอ้วนอะเพื่อนๆพอเราเป็นคนอ้วนแล้วแบบ การที่เราแบบว่า ส่วนตัวนะการที่เราแบบว่าจะแต่งหน้าแบบเบาๆอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นรูปเห็นร่างอะไรอะทุกคนนึกภาพออกไหมเออเบลก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้ฉันต้องแต่งแบบ แต่งให้มันแบบดูเป็นเขาเป็นโครงขึ้นมานิดนึงป้าแก ประมาณนี้ พาเลตลูกหมูตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะทุกคน ราคาถูกมากแล้วก็ประสิทธิภาพคือแบบว่าเฮ้ยเลิศเลิศเลิศนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเบลก็จะใช้เป็น glitter นะคะ สีชมพูทองทองตัวนี้นะคะ วนแบบนี้แล้วก็ลงไปที่บริเวณเปลือกตาของเราแบบนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มความสว่าง ให้แบบว่าดูมีกิมมิคลูกเล่นแบบไม่ดื้อไม่ด้านจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็คือแบบว่าเป็นการแต่งหน้า everyday look ที่แบบว่าไปทำงานได้เลยง่ายๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแบบ ขั้นตอนอะไรเยอะแยะนะคะเพื่อนๆค่ะเบลก็จะใช้ในส่วนของสีที่เหลือนะคะ ลงไปที่บริเวณขอบตาล่างแบบนี้ ทุกคน palette ราคาถูกแล้วก็เอามาแต่งให้มันสวยได้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะเบลก็จะกรีดอายไลเนอร์นะคะ วันนี้นะคะ สีที่เบลเลือกใช้ปัดแก้มก็คือสีที่ใช้ contour กรอบหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นสีจันอ่า Blush of the Day นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ ดี ศูนย์ หก นะคะ ชึบ นี่จะเป็นสีประมาณนี้ แล้วเบลก็จะใช้สีขาวเนี่ยนะคะ ปัดไปที่บริเวณโหนกแก้มของเบลนะคะ แบบนี้ นี่เลยเพื่อนๆ ทุกคนคือแบบว่าถ้าแบบว่าเราแต่งหน้าแบบสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ คือไม่ว่าจะแต่งออกงานอะไรก็คือสวยหมดนะ เอาจริงๆ คือแบบเป็น everyday look ที่แบบว่าโอ๊ย แต่งยังไงก็ดูสวยดูแพงนะคะ นี่ชมตัวเองหรือเปล่า ไม่ได้ชมนะ อันนี้พูดจริงๆ เห็นไหม เพื่อนๆก็จะได้แบบนี้ โอเค ดูดี ดูดีมาก โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทาลิปสติกกัน ลิปสติกวันนี้คือจะใช้เป็นอะไรคือยังไม่รู้เลย ลงไว้ที่บริเวณปาก แบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเบลก็จะใช้เป็นนิ้วมือของเราเนี่ยค่ะ ช่วยในการ blend ขอบปากนิดนึง ทับไปเลยค่ะ ให้มันเหนือปากจืดๆ ดูแบบปากจืดๆเบิร์นๆเลอะๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้พับตบ นี่ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้เป็นสีที่ดูแบบขาวดูสว่างขึ้นมาอีกหนึ่งนะคะลอง ทับกลบไปเพราะว่า เราแบบหน้าแน่นมาก โอเค เพื่อนๆทุกคนเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามา finish look กันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บเดียวจ้า